สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้กลับมาพบกับกรปันสุขคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เมนูง่ายๆคือเก่าครับ ผัดมาม่านะ สูตรนี้กินแล้วกินอีกครับ กินไม่รู้จักเบื่อ นี่สูตรเดิม ใส่เข้าไปเลย พริกกระเทียม สูตรเก่าแล้วครับ กินง่ายๆครับ ไม่ต้องยากครับ น้ำมันกระเด็น แซ่บคือเก่าแหละพี่น้อง มันสุกยากครับพี่น้อง เดี๋ยวมาม่าค่อยตามไปทีหลัง ใส่ลงไปเลยนี่ สองห่อเด้อ สองห่อเด้อนี่ แซ่บ ใส่ลงไปเลย ให้หมดนี่แหละ เครื่องต้มยำ สูตรพิเศษเนาะ สูตรพิเศษกระทะนิดหน่อย มันจะผัดมันแห้งๆหน่อย ผมใส่หมูไปนำนะครับ หมูบดครับ หมูบด ใส่ไปเลยครับ <coughs> ไข่ไก่ ใส่เข้าไปเลย เห็นบ่ล่ะครับพี่น้อง ผัดแห้งๆจักหน่อยนะครับ สูตรนี้ ผมจะเน้นประมาณแห้งๆครับ บ่ต้องหุงแห้งก็ได้ แซ่บๆนำกันพี่น้อง สูตรนี้บอกเลยว่ากินไม่เบื่อ กินไม่เบื่อครับสูตรนี้ สองหัวไปครับ เอาตักเอาไปใส่ไปครับ จวดจวดทำกันครับอุ้ย